สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูแดงพระนครนะคะ วันนี้นะคะหนูแดงนำรถ แคป เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทค่ะ มารีวิวความหล่อให้พี่ๆดูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถของพี่ฝนนะคะ เอฟ ซี จากอุดรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ารถพี่ฝนนะคะตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ จุดแรกเลยค่ะ ก็เป็นกระจังนะคะ ทรงแรปเตอร์นั่นเอง ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ก็เป็นโทนสีดำนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นไฟ multi reflector นะคะครอบไฟหน้าไปให้แบบนี้เลย ก็ยิ่งทำให้ดวงตาของรถนะคะ ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ ขึ้นมาที่ด้านบนกันบ้างนะคะสำหรับด้านบนค่ะ ติดตั้งสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นรูปกระทิงสีดำนะคะ ดูหล่อสุดๆไปเลยค่ะไปะเดี๋ยวแดงพาดูในส่วนของแม็กยางแล้วก็ด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของหมุด ซุ้มล้อนะคะ ก็ติดตั้งเป็นซุ้มล้อ หก นิ้วหมุดเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ ยก สอง นิ้วเปลี่ยนนะคะ ปีกนกด้วยนะคะ เป็นของโย่งนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ แม็กลายหล่อมากเลยค่ะ เป็นแม็กออฟเซ็ตลบนะคะ สิบสี่ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ยาง เอ็ม ที สามสิบสามทับสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะไปะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของสติกเกอร์กันบ้างค่ะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นลายกระทิงนะคะ ลายเดียวกับตัวสกู๊ปด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์สาดโคลนด้วยเนาะ สาดโคลนมาสุดกระบะเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของ roll bar ก็ติดตั้งนะคะ เป็น roll bar แขนยาวของ Outlander นะคะ คือออฟโรดมากๆเลยเนาะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายไปด้วยนะคะ ครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้ด้วยนะคะ โทนสีดำ แล้วก็มีตัวกันชนท้ายนะคะ ที่เป็นของ Outlander นั่นเองค่ะ มีห่วงสีแดงนะคะ ที่สามารถลากจูงได้จริงนะคะ เป็นไงคะสำหรับรถคันนี้หนูแดงบอกแล้วว่าออฟโรดแล้วก็หล่อสุดๆไปเลยค่ะสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบการแต่งรถสไตล์นี้นะคะ สามารถแคปคลิปนี้นะคะ แล้วก็ทักมาที่เพจ ฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครได้เลยค่ะ แล้วก็หนูแดงฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วก็กดติดตามเพจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย